อ้าวไปแล้วนะ วิ่งมาหาเราอีก เราเดินช้าหรือเปล่า โอ้ยน้ำท่วม เอายางเลาะไปทางใดอีกคุณตาเหิมนะ โอ้ย ยังบ่ได้เลาะอีกแปลงนู้น พาย่างเลาะตั้งแต่5 โมง แดดอ่อนๆพ่อแม่พี่น้องพุ่นนะ ย่างเลาะเบิ่งน้ำเบิ่งใน บ่ได้เบิ่งสอง สามมื้อ เมื่อบานพอก อันนี้ก็งามๆเขา งาม โทมปรีปลออยู่ มันมียามาเยลาบ ป้าเฒ่าบ่ได้ใส่ รองเท้าบูทนะ งามงาม ดวงอาทิตย์ ใกล้สิตก เสียงกบเสียงเขียดอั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 นนี้หน้าแล้งนะพ่อแม่พี่น้องเออ นี่คือ เดือนปลายเดือนของมกรา น้องกุตาเหิมไปไหนแล้วอ่ะ เหลือแต่น้องหมา ไปยามไส้บ่ เพื่อนก็ข้ามไปคลองทางผุนขี้ดินขี้ดินนั่นพอป้าเฒ่าน่ะถึก <laughs> ผ้าขึงเอ็ดคลองชลประทานเนาะ ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งผุนแล้วก็อี เซลทางผุนอีทางเซลทางหมู่บ้านชวนชื่นอะไรประมาณ สามเซล เบิ่งแนะน้ำคลองเพิ่นปล่อยมา อยู่ทางเอา ล้น อันนี้ก็ล้น เพิ่นปิดแล้วบ่ทางนั้น เอ็ดคลองรับ คลองส่งน้ำเนาะ แล้วก็คลองน้ำทิมก็อยู่ฝั่งพูนคำพ่อก็ทิมไปทางพูนนะคะพ่อแม่พี่น้อง เมื่อก่อนโอ้ยากกว่า เสียขี้ดินไปอยู่แต่ว่า เวลาน้ำมาเฮาก็ได้ก้อนหมู่ ฝั่งทางพูนก็เจ้ากระทาเฮาซะก่อน เพราะว่าเฮาอยู่ต้นน้ำนะคะ ไข่แน่ไข่เติบนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม เอาทำอะไรกับน้องหมาล่ะ เอาหาหมัดหาเห็บไว้กัน เอาล้างขี้ตาให้กัน